เชลซีฝันใหญ่ถึงเวลาเปลี่ยนสถานะจากม้าตัวเล็กสู่บัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ท้าทายนี้เนี่ยเชลซีต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าพวกเรายังเป็นเพียงม้าตัวเล็กในวงการพรีเมียร์ลีกที่มีคู่แข่งยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งกว่าหลายเท่า แต่ถ้าหากพวกเราอยากลุ้นแชมป์อย่างจริงจังเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการตั้งหลักปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และเสริมความแกร่งในทุกมิติเพื่อไล่ตามความฝันอย่างไม่มีวันหยุดพัก เชลซีต้องสร้างรากฐานทีมด้วยระบบและเทคนิคที่ชัดเจน การมีแผนการเล่นที่ชัดเจนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นหรือเกมรุกที่รวดเร็วและต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเชลซีในตอนนี้ เราต้องปรับระบบให้ตอบโจทย์กับนักเตะที่มี และพัฒนาการสื่อสารในสนามให้ทีมเดินเกมเป็นหนึ่งเดียวกัน การเสริมความแกร่งในแดนกลางและเกมรุก นักเตะที่มีศักยภาพในการสร้างสรรค์โอกาสและทำประตูคือหัวใจที่สำคัญของทีม แดนกลางที่คุมเกมได้ดีเนี่ยจะช่วยลดแรงกดดันจากแนวรับ และนักเตะแนวรุกที่เฉียบคม จะเป็นตัวจบสกอร์ให้กับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาความสามารถนักเตะและทักษะนักเตะอย่างต่อเนื่อง การลงทุนกับการฝึกซ้อมและการพัฒนานักเตะแต่ละคนเนี่ยจะช่วยเพิ่มศักยภาพทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถยกระดับฟอร์มการเล่นและรับมือกับความท้าทายได้อย่างเต็มที่ ปลุกวิญญาณจิตวิญญาณนักสู้และความเชื่อมั่นในทีม ความเชื่อมั่นและหัวใจนักสู้คือสิ่งที่จะทำให้ทีมของเรานั้นไม่ยอมแพ้ในทุกสถานการณ์ การสร้างวัฒนธรรมทีมที่เข้มแข็ง ใส่ใจความรู้สึกนักเตะ และการสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยจะช่วยเสริมแรงใจในช่วงเวลาที่ท้าทาย บริหารการจัดการแรงกดดันและสภาพร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาความสดของนักเตะและการจัดการเรื่องอาการบาดเจ็บอย่างมืออาชีพ จะทำให้ทีมเรานั้นใช้งานผู้เล่นได้อย่างเต็มที่ในทุกเกม และลดความเสี่ยงที่ฟอร์มจะตกได้ เสริมนักเตะคุณภาพในจังหวะที่เหมาะสม การเสริมนักเตะด้วยนักเตะที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับแท็กติกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ทีมต้องมองหาโอกาสเสริมกำลังอย่างชาญฉลาด เพื่อเติมเกมและเติมจุดอ่อน เพิ่มความหลากหลายให้กับเกมให้กับทีมได้ สร้างบรรยากาศที่ดีในทีมและความสัมพันธ์ที่ดีภายในทีม ความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะและทีมงานเนี่ยจะช่วยให้บรรยากาศการทำงานราบรื่น มีความเข้าใจและความสามัคคีซึ่งส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพในสนาม เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับตัวอย่างรวดเร็ว ทีมเราและทีมที่แข็งแกร่งมันไม่ใช่ทีมที่ไม่เคยผิดพลาด แต่คือทีมที่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและปรับตัวอย่างรวดเร็ว เชลซีต้องเปิดใจยอมรับ feedback และแก้ไขอย่างทันเวลา เพื่อเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง วางแผนในระยะยาวพร้อมตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนเนี่ยและแผนการพัฒนาทีมอย่างยั่งยืน จะช่วยให้เชลซีนั้นไม่หลงทางในเส้นทางในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและพร้อมสร้างความมั่นคงในทุกฤดูกาลได้ ส่งเสริมจิตวิญญาณแฟนบอลและความภักดีต่อทีม แฟนบอลของเราก็คือหนึ่งพลังสำคัญที่เติมเต็มกำลังใจจริงๆ เชลซีต้องสร้างสัมพันธ์ที่ดีและส่งต่อความหวังให้กับแฟนๆ ที่จะไปร่วมฝันกันได้อย่างเข้มแข็ง เชลซีของเราตอนนี้เนี่ยอาจจะยังเป็นม้าตัวเล็กในสายตาหลายคน แต่ด้วยหัวใจนักสู้กลยุทธ์ที่ชัดเจนและความเชื่อมั่นในทีม พวกเรานั้นสามารถก้าวขึ้นมาเป็นม้าตัวเก่งที่ทุกคนนั้นต้องจับตามองได้ในเร็ววัน ความฝันว่าเราอยากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจจะดูไกลนะ แต่เมื่อทุกอย่างมันลงตัวเนี่ย มันก็อาจจะไม่เกินเอื้อมของเชลซีที่เชลซีของเรานั้นถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นสู้และพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เพราะความสามารถในการลุกขึ้นสู้และทีมที่แข็งแกร่งทางด้านจิตใจแล้วก็แท็กติกเนี่ยจะช่วยให้เรานั้นมีลุ้นเข้าเป็นแชมป์อย่างเต็มทีแม้ว่าเชลซีของเราตอนนี้จะยังเป็นม้าตัวเล็กในสายตาแฟนบอลทีมอื่นอยู่